โอเคครับเรามาต่อกันเลยไหน ผมว่า ติดแล้วครับเรียบร้อยเราได้แล้วหนึ่งตัวแต่ว่านี่ มีเสือตัวใหญ่มาแจม แต่เป็นตัวผู้ครับเราน่าจะฆ่าทิ้งครับไปมาพัดเลยแล้วกัน มาไอ้หนู โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาขัดขวางเราอุตส่าห์เล่นตั้งนานเพื่อไอ้ตัวเล็กตัวนี้ได้แล้วนี่ที่สุดมันก็ติดกรงแล้วโว้ยเอ้ย เรียบร้อยเจ้าหนู ตะมุตะมิน่ารักตัวนิดเดียวจริงๆนะเนี่ย <laughs> ดูครับ คือเหมือน เอาตัวใหญ่แล้วย่อขนาดให้เล็ก <laughs> ใช่ไหม แล้วทำยังไงอ่ะเราเก็บอ่ะ เราเก็บเสือเหรอ บ้านเราไกลไหมเนี่ยโอ้ยบ้านไม่ไกลครับไปเราก็เรียบร้อยครับ เรามันจับยังไงเอ่ยดูดีกว่านี่ไงอ๋อนี่ hunting อึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วเจ้าตัวเล็กอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะตีตายเลยนะนี่ <laughs> เดี๋ยว ทำเป็นปก ถ่ายปกคลิปโอ้โหเลยตั้งนานกว่าจะได้เจ้าตัวเล็กนี่มา บ้าจริง โอเคครับไป โอ้เราวิ่งอย่างช้าเลยน้ำหนักเยอะเหรอไม่หนักเลยแต่ว่าโอ้ถ้าไปไกลๆบ้านนี่ผมว่าตายแน่เลย ดีไอ ทำลายเลยละกัน ไปครับเราก็กลับบ้านกันดีกว่า บ้านเราอยู่ทางไหนวะทางนี้ใช่ไหม เรายังไม่ได้ทำข้อขังด้วยสิเราจะทำยังไงทีเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเจอศัตรูนี้ถ้าเราปล่อยนี่งานเข้าเลยเนี่ย อุ้ยตกใจ โอ้โหเฮ้ย <laughs> จับว่ายากแล้วเอากลับผมว่ายากกว่าเนี่ยถ้าเราปล่อยไปนี่คือน้องวิ่งเลยใช่ไหม หรือเปล่า เวรกรรม นุชอยู่นิ่งป๊าบนี่ไอตัวเล็ก เอ้ยได้แล้วครับสมาชิกใหม่ของเรา ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวเนาะ ประเด็นคือเรายังไม่ได้ทำบ้านเลย ทำไงวะเนี่ย เรายังไม่ได้ขังน้องอะครับ เดี๋ยวผม ต้องไปทำประตูแล้วก็ขัง โอ้ยเจอหมาแก๊งหมานี่ เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวมีอยู่ตัวหนึ่งข้างหน้าครับ เอาไงดีวะทางนู้นก็หมาฝั่งนี้ก็เสือเฮ้ย เดี๋ยว ปัดโอ้ กดผิด กินผิดอัน เมื่อกี้มันวิ่งอยู่แถวนี้ใช่ไหมเสือ วิ่งก็ไม่ได้ด้วยน้ำหนักเกิน โหแล้วเรามาจับอย่างไกลเลย <laughs> เวรกรรมแท้ๆแม่งเอ้ย500 เมตรอดทนไว้ โอ้ชิป โอ้ชิปโอ้ชิตสวัสดีน้องลิงทำไมมันไม่วิ่งหนีเราวะ โอ้ โอ้เป็นหน้าผาวอดเด้อ เฮ้ยยังไงเดี๋ยวนี้ ปะปะปะดาดาปะปะปะ ปะปะ ตัวผู้ตัวเมีย กดไม่ได้ ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้แต่ว่าต้องไปก่อนแล้ว ตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่งจำไว้ก่อนตรงนี้นะ ถ้าลงไปเราจะรอดไหมวะเนี่ย สงสัยจะไม่รอด แม่งเอ้ยอุปสรรคเยอะชิบเป๋ง ไอ้ทีไอ้เราหาแม่ง หายากพอเราได้ลูกแล้วโอ้โหนี่เจอจังเลย รู้ว่าเกมมัน บังคับมาอย่างนี้ครับเราจับลูกมันได้ปุ๊บ เราจะเจอเสือเยอะขึ้น จับว่ายากหาทางกลับเหมือนจะยากกว่าเนี่ย โอ้ เดินลงไปลงได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยเจ้าหนูน้อย มา เรา ขี่ได้ด้วยนะเราครับอ่านเรียบร้อยเฮ้ยตัวอะไรไก่เยี่ยม แล้วเราจะ ข้ามน้ำยังไงวะเนี่ยผมก็ งานเข้าแล้วต้องไปตรงนู้นครับทางนู้นแคบๆโอ้ยเดินอ้อมโลกอีกเวรกรรม ดูในเข้แดกอีกเนี่ย <laughs> เนี่ย ถ้าเราว่ายน้ำไปก็คงจะไม่ได้แล้วนะ ไอ้ยา โหเราไม่ได้นอนนะดูดิ เราต้องไปนอนนะเนี่ยงานเข้าแล้วเหนื่อยอีกเนี่ยโอ้เวรกรรมชีวิต โอ้ยเข้ขวางคลองอยู่นั่นใช่ไหมน่ะ โอ้โหแล้ว ลองเสี่ยงไหมครับ เราจะลงน้ำได้ไหมน้องเสือจะเป็นอะไรไหม อ้าวว่ายได้เฉยเฮ้ย เปียกตัวเปียกด้วย โอเคว่ายได้ก็ไปดิ โคตรน่ากลัวเลย เสียวโดนไอ้เข้แดกครับ ปิรันย่าก็มา ตัวอะไรมันตกใจนักหนาวะน่ะ ไปทางนี้ใช่ไหม ผิดทาง เฮ้ย ตกใจ ผมว่าทีหลังเราหาแถวนี้ดีกว่า <laughs> ไปไกลเกินแถวบ้านเราก็มีจริงนะผมเคยเจอ โอ้ โอ้ ตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อ300 เมตรครับไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สู้ๆ ตกใจว่าไอ้พวกนี้มันเห็นนี่คงยุ่งเลย จะถึงอยู่แล้วเนี่ยตัวอะไรวะน่ะไก่ อันนี้ที่ผมวิ่งไม่ได้เพราะผมเหนื่อยหรือว่า เพราะอุ้มไว้นี่อุ้มเจ้าเสือนี่ น่าจะเป็นเพราะอุ้มเจ้าเสือนี่นะมั้ง ก็เลยวิ่งไม่ได้ครับแต่ดูดิเกณฑ์น้ำหนักกับ stamina ผมน้อยเพราะว่าผมไม่ได้นอนครับ ตัวอะไรวะ130 เมตรเจอแล้วเห็นหลังคาแล้ว เราเห็นหลังคาแล้ว ผมว่าเขาไม่มีเสืออยู่แถวนี้นะ ใกล้ๆนี่แหละน่ากลัว เฮ้ยหมาไม่เอา โอเค หวังว่าไม่มีทรงมีเสือจะเข้ามาในบ้านเรานะเว้ยมันก็ห้าวเกินไปแล้ว ถึงแล้วครับผม โห น้องลินเรายังคาบของอยู่เลยอะ ไอโกยังตัดไม้อยู่กันเนี่ย โอ้ย นี่ผมทำที่นั่งให้ครับ เอามายืนซ้อนกัน เนี่ยมายืนซ้อนกันสินี่นั่งกันเต็มบ้านนะบอกเลย เราเอาเสือมาเราจะทำยังไงวะเนี่ย ไปเองแหละ เวรกรรมเวรกรรมประตูอะครับได้ไหม อันนี้เป็นคอกปะเนี่ย คอกปะ นี่เนี่ยคือคอกปะ โอเคเป็นคอกเข้าไปเราก็เลี้ยงน้องไว้ข้างล่างนี้ละกันเนาะ ตรงไหนดีวะฝั่งนี้ดีกว่า นี่เอาไว้ในคอก <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับได้กี่อันเนี่ย อีกอันหนึ่ง หวังว่าคงจะไม่กระโดด ข้ามนะกลัวอย่างเดียวคือวิ่งหนีนี่แหละคงไม่วิ่งหนีนะ โอเคนะนายห้ามวิ่งนะเจ้าเสือ เราตกลงกันแล้วนะว่าห้ามวิ่งนะ <laughs> เราต้องคุยกันรู้เรื่องนะ เอาง่ายๆก่อนครับ โอ้โหโดดไม่ขึ้นที่เป่งแล้ว โอเคขึ้นได้อยู่โอเคนะ นายห้ามโดดนะ นายห้ามกระโดดนะ ต้องมีน้ำด้วยใช่ไหมนี่ไอ้หนูน้อย ห้ามหนีนะเว้ย <laughs> ขังไว้ก่อน เราไปหาน้ำก่อนครับ โอ้นั่งล้อมกองไฟกันนั่งกันเรียบร้อยดิ เหลือน้ำเหลือน้ำเหลืออยู่ เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ยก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  เอ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้เราเอากระบอกน้ำมาไม่ใช่เหรอวะมันไปอยู่ไหนอะ เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาเราไม่ดีขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้โหโอเคครับนี่ ตัวผู้นะเราได้ตัวผู้มาครับ เฮ้ยสั่งให้ตามได้ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ดูเฉยว่าน้อง เลือดเยอะเลือดน้อยครับ ตอนนี้คือเป็นของเราแล้วเนาะโอเค เพราะมันขึ้นชื่อสีนี้คือเป็นของเราแล้วเราก็ต้องขังไว้แหละเพราะว่าเดี๋ยวน้องเดินมั่วซั่วแล้วหายไปจากเรา โอเคเรียบร้อยได้แล้วโอ้ยเลือดตาแทบกระเด็นครับตัวนี้ บาบอจริง โอ้ไอ้นี่หมด เราต้องไปฟาร์มไอ้นี่มาเพิ่มอีกนะเนี่ย เฮ้ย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  โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปรอดูน้องตอนโตกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับในที่สุดน้องเสือเราก็โตแล้วนี่ <laughs> น้องวิ่งเร็วมากแล้วก็เท้าเงียบด้วยครับ คือวิ่งนี่คือไม่มีเสียงวิ่งอ่ะ เป็นบั๊กหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่เสียงวิ่งน้องไม่มีคือเข้าใกล้สัตว์อื่นหรือเข้าใกล้คนเนี่ยยังไม่ ได้ยินเลยคนอื่นยังไม่ได้ยินเลยครับ คือวิ่งแบบ เท้าเงียบมากและนี่ ผมไปจับไอ้ตัวนี้มาด้วยอัปปาก้าครับโตเรียบร้อยเหมือนกันEP นี้คงจะเป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าผมลองวิ่งสำรวจหมดแล้วครับ เป็นตันครับแมปยังไม่เปิดเนาะเราเล่นได้แค่นี้ครับวงประมาณแค่นี้ครับแมปยังไม่เปิด น่าจะเป็น EP สุดท้ายของเราแล้วครับ เพราะว่าตันแล้วไม่รู้จะทำอะไรและไม่มีอะไรจะทำแล้ว <laughs> จะไปฟาร์มเหล็กก็ ไปไม่ได้ครับแมปปิดเนาะมีแค่นี้จะไปฆ่าบอสก็ไม่ได้ครับได้แค่ตัวเดียวเนาะได้แค่เซเบอร์ทูธ โอเคครับสำหรับ Soulmask Demo ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ ติดตามใหม่ครับถ้าเกมวางขายหรือเปิดจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับที่ผมเล่นมา40ชั่วโมงเนาะ ที่แบบรู้สึกตังหงิดตังหงิดคือยังมีบั๊กอยู่มั่งครับแล้วก็ stamina หมดไวมาก <laughs> stamina ค่อนข้างสำคัญครับโอเค ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับผมถือว่าดีครับเกมนี้สนุกครับมีอะไรทำเยอะแยะระบบซับซ้อนมากค่อยๆเรียนรู้ไปครับ อันนี้ยังเปิด skill ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนาะเดี๋ยวดูสิ เนี่ย skill เรายังเรียนไปแค่ อันนี้เอง นี่ครับยังเหลืออีกตั้ง3ยุคแน่ เราเพิ่งจะได้มา3ยุคเองนะครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งครับโอเคครับ สำหรับเกมนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายติดตาม เกม อื่นๆในช่องได้ ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นเกมเดิมโอ เคครับบ๊ายบายสำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ